เหรอวะ
เชื่อก่อน มึงแต่งขนาดนี้เลยเหรอวะ นี่มึงคิดว่ามึงแต่งตัวอย่างนี้แล้วคนจะจำมึงไม่ได้เหรอ กูบอกเลยนะ ว่าโคตรเด่น
เด่นเด่นเลยวะรีบไปเถอะ
สวัสดีค่ะพี่กรณ์
เออ สวัสดีจ้ะ
เฮ้ยแล้วมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
เออไป
พี่กรณ์ไหนว่าจะลาเจ็ดวันไง
นี่ก็ลาอยู่ไง แค่เราไปกินข้าวอ่ะ
ไอ้กรณ์
ไปเถอะ
มึงรีบไปไหนอะมึงทำเหมือนมึงหนีใครอยู่อะ
กูไม่ได้หนีใครเว้ย
มึงเป็นอย่างนี้ตั้งแต่บนรถแล้วนะเว้ย
เออเบาๆ
อ้าวพี่กรณ์พาใครมาด้วยครับ
น้องสาวอ่ะ ฮะไป
น้องสาวเหรอ
ไปเถอะ
น้องสาวเหรอ
เออน้องสาว
น้องสาวอะไรวะ
ก็มึงบอกกูเองไม่ใช่เหรอว่าอย่าบอกใครว่าเป็นเมียเป็นแฟนไงนี่ไงกูบอกให้มึงแล้วไงไปติ่มซำข้างนอกอร่อยมากมึงไปกูพาไปนะ
กูไม่อยากกินติ่มซำเว้ย กูจะกินข้าวต้ม
กูอยากกินติ่มซำเว้ยไป
ก็กูจะกินข้าวต้มมาก
โอ้ยอีวิน
กูอยากกินข้าวต้ม ไปแล้ว
ไปเถอะ
ไอ้กรณ์ นี่มึงกลัวเขาเห็นจะต้องเอาเมนูมาบังหน้าเลยเหรอวะ
กูเปล่าแล้วเว้ยกูดูเมนูอยู่
โห มึงสายตาสั้นมากมั้งฮะ หน้าจมอยู่ในเมนูแล้ว
รับอะไรดีคะพี่กรณ์
เออ รู้ด้วยเหรอครับว่าเป็นพี่อะ
ใครจะจำพี่ไม่ได้คะ พี่ทำอย่างกับว่า พี่ไม่อยากให้ใครเห็นนะ
เอาวะ ปิดบังอะไรไม่ได้อยู่แล้ว พี่ขอข้าวต้มสองถ้วยนำเลียบผักหมูสับผักบุ้งไฟแดงใส่หมูกรอบเป็ดพะโล้ใส่ไส้ใส่เลือดด้วยแล้วก็อย่าลืมไข่เจียวของพี่นะบอกว่าของพี่เร็วๆเร็ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ช้าๆก็ได้นะน้อง พี่ไม่รีบ
เฮ้ย ทำไมมึงพูดอย่างนั้นวะ
อ้าว ก็เมื่อกี้ในรถมึงยังบอกกูอยู่เลยว่าช้าๆบ้างก็ได้ไม่ต้องรีบอะไรขนาดนั้น มึงเป็นคนกลับกอกเหรอ
เอ้ยหยุดพูดไปเลยเมื่อ เอาไวๆเลยนะพี่ขอ
อ่ะ ได้ค่ะ
โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย มึงสั่งแล้วมึงจะดูอะไรอีก
เออ เผื่อมันมีเมนูใหม่ไง